สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแทรกวัตถุและองค์ประกอบอื่นๆนะคะการแทรกรูปภาพนะคะนิยมทำา2วิธีนะคะได้แก่การแทรกรูปภาพจากภายนอกและการแทรกรูปภาพออนไลน์นะคะที่มีอยู่บนเว็บไซต์ bring.com นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะการแทรกรูปภาพจากภายนอกนะคะหรือว่าการแทรพิกเจอร์นะคะ 1น,นะคะคลิกแท็บ insert ค่ะ2นะคะคลิกเลือก picture ค่ะ3นะคะให้เราคลิกเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ4นะคะให้เราคลิกปุ่ม insert อีกครั้งค่ะรูปภาพนะคะก็จะปรากฏบน w o r k s h e e t ของเรานะคะพร้อมกับการย่อขยายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแทรกรูปภาพออนไลน์นะคะวิธีการแทรกรูปภาพออนไลน์นะคะจากเว็บของบ i n g c o m นะคะสามารถทําได้ดังนี้ค่ะ 1. น,นะคะคลิกที่ Ribbon Insert นะคะ 2. นะคะคลิกที่ออนไลน์พิกเจอร์นะคะหลังจากนั้นนะคะจะประกากฏแดร์ลบล็อกขึ้นมานะคะเพื่อให้เราค้นหารูปภาพที่อยู่บนบ i ิ g นะคะเราสามารถคลิกในช่องค้นหาได้เลยค่ะแล้วก็พิมพ์คําว่ามันนี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกเสิร์ชได้เลยค่ะให้เราเลือกรูปที่เราต้องการนะคะแล้วคลิกปุ่ม Insert อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นนะคะไฟล์ก็ทำการดาวน์โหลดรูปภาพก็จะปรากฏในเวิร์กชีตนะคะเราสามารถปรับแต่งรูปภาพได้ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะนี่ก็เป็นการ อินเสิร์ตพิกเจอร์นะคะในรูปแบบของออนไลน์พิกเจอร์ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้การปรับแต่งรูปภาพบนเวิร์กชีตนะคะหลังจากที่แทรกรูปภาพมาปรากฏบนเวิร์กชีตแล้วนะคะสามารถปรับแต่งรูปภาพให้สวยงามเพื่อให้เหมาะสมกับงานที่นำมาใช้ซึ่งวิธีการปรับแต่งรูปภาพทำได้หลายวิธีแต่วิธีที่ใช้งานง่ายและสะดวกรวดเด็วนะคะมักจะนิยมใช้คำสั่งบนแท็บริบบอนนะคะจากแท็บฟอร์แมตเป็นแท็บที่ จัดเก็บคำสั่งในการปรับค่าต่างๆให้กับรูปภาพนะคะเช่นคำสั่งลบพื้นหลังรูปภาพหรือปรับความสว่างให้กับรูปภาพปรับแต่งรูปภาพให้มีความนุ่มนวลหรือมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นรวมทั้งการปรับขนาดและสไตล์ให้กับรูปภาพหากผู้ใช้ปรับ ค่าไปแล้วแต่หากต้องการยกเลิกค่าที่ปรับไปแล้วผู้ใช้ก็ยังสามารถใช้คำสั่งยกเลิกได้ง่ายและรวดเร็วสแสดงคำสั่งดังรูปนะคะการปรับค่าสีแบบต่างๆนะคะคือกลุ่มคำสั่ง adjust นะคะการปรับรูปแบบต่างๆคือ picture style นะคะการปรับตำแหน่งทิศทางนะคะก็คือกลุ่มคำสั่ง arrange นะคะการปรับขนาดต่างๆให้กับรูปภาพนะคะก็คือกลุ่มคำสั่ง size นั่นเองค่ะ